สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมา ทดลองทำวิธีการทำให้มะพร้าว ออกลูกดกนะครับ อันนี้คือเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ พันธุ์เตี้ยหรือไม่เตี้ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ด้วยวิธีการปลูกก็น่าจะทำให้มันต้นเตี้ยได้นะครับ อันนี้คือ ทลายแรกนะครับ เนี่ยออกลูกแค่2ผลนะครับ ออกลูกแค่2ลูกนะครับ ทลายที่1นะครับ ส่วนทลายที่2เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับทลายที่2ทลายที่2ครับอันนี้นะครับทลายที่2ครับ ติดลูกแค่ผลเดียวนะครับ ลูกเดียว แล้วก็ทลาย3นะครับ4ลูก ครับ นี่คือการปลูกทิ้งไว้โดยธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ตกแต่งไม่ได้อะไรนะครับอ๋อนี่ทลายที่2ครับ ทลายที่2ไม่ติดลูกนะครับ เดี๋ยวตัดทิ้งไปเลยครับ ครับ นี่คือต้นที่ ปลูกไว้ตามธรรมชาตินะครับ ประมาณ 3-4 ปีก็ออกลูกนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่คือต้นแรกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นที่2นะครับ ต้นที่2น่าจะเป็นต้นนี้ครับ ที่ออกลูกนะครับ ต้นที่2ทลายแรกต้นนี้อยู่ตรงไหนเอ่ย น่าอยู่ฝั่งนู้นครับ ทลายแรกของต้นนี้นะครับ นี่ครับ ต้นนี้ครับ ติดลูกแค่ ลูกเดียวนะครับ ผลเดียว นะครับ ทลายที่1นะครับทลาย2ก็น่าจะเป็นนี้ครับ 4-5 ลูกอยู่ครับ 1 2 3 4 5 5 ลูกข้างบนครับ นี่คือ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ต้นที่2ครับ นี่จะเป็นทลายที่2มากกว่านะครับ เนี่ยต้นลูกใหญ่กว่าเมื่อกี้นะครับ ประมาณ ติดอยู่4ลูกครับ นี่คือต้นที่2นะครับ ทีนี้จะพาไปทดลองครับ หลักการที่ผมเคยดูใน YouTube นะครับเขาบอกว่า ทลายแรกของต้นมะพร้าวนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นทลายที่ ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องตัดออกครับ ตัดออกเพื่อให้ทลายที่2นั้นมีความสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ทลาย3 4 5ก็จะติดลูกได้ดกขึ้นนะครับ แล้วก็ต้นนี้ก็ นะครับยังไม่ ยังไม่ออกลูกครับฉะนั้น ตัวนี้คือทลาย ที่1ครับซึ่งผมจะต้อง ตัดออกนะครับตัดทิ้งไปเพื่อให้ทลายที่2นะครับอยู่ฝั่งนี้ นะครับติดลูกดกมากขึ้นนะครับ อย่างน้อย ต้นแรกเมื่อกี้ติดลูก2ลูกนะครับ ต้นที่2นะครับลืมไป ต้นที่2อ๋อติด2ติด1ลูกครับลูกเดียว อันนี้คือต้นที่จะทดลองนะครับเราจะตัดทลายแรกออกไปเลยนะครับ แล้วมาดูต่อไปว่าทลายที่2นั้น ลูกจะติดได้ กี่ลูกนะครับจะติดลูกได้กี่ลูกนะครับ ตัดเลยนะครับตัวนี้เป็นต้นทดลองครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ แล้วก็ ไว้โคนต้นนะครับเป็นปุ๋ย ต่อไปครับนี่คือ ต้นที่ทดลองนะครับทลายแรกเราจะตัดทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็จะรอลุ้นทลายที่2นะครับ อันนี้ครับ ดูซิว่าจะมีความสมบูรณ์แล้วก็ จะติดลูกได้สักกี่ลูกนะครับ แต่ถ้าติดได้3ลูกขึ้นไป หรือ5ลูกขึ้นไปก็ถือว่าการใช้เทคนิคการตัดทลายแรกทิ้งถือว่า โอเคนะครับใช้ได้ทีเดียวนะครับ อีกต้นหนึ่งครับต้นนี้ นี่ครับ แตกทลายได้1 2 3นะครับ3ทลาย นี่ครับ ตัวนี้คือทลายแรกนะครับจะตัดทิ้งไปเลยครับ เพื่อให้ จันทร์ที่2หรือทลายที่2ออกลูก เยอะขึ้นดกขึ้นนะครับ เพราะว่าทลายแรกจะเป็นทลายที่ ไม่สมบูรณ์นะครับอันนี้ก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอดูการทดลองอีก 2-3 สัปดาห์หรืออาจจะ1 เดือนก็ได้ครับผมไม่แน่ใจว่า มันจะออกลูกตอนไหนนะครับทลายที่2โอเค เรียบร้อยครับ ครับ ใส่ทำปุ๋ยโคนต้นนะครับ ไปนี่ละ โอเคไว้โคนต้นนะครับเป็นหลักฐาน <laughs> เรียบร้อยครับทลายที่1ตัดทิ้งไปแล้ว ครับเหลือ2 3นะครับ 1 2 3โอเคเดี๋ยวรอลุ้นนะครับว่าทลายที่2ที่3จะออกลูกดกนะครับหรือเปล่านะครับหรือว่าจะ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือออกลูก2ลูก ครับเดี๋ยวรอติดตามดูคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ